Roll เอส เค ฟุตปีดฟุตปีด
วันนี้พักผ่อนในเรื่องของผลปีศาจแล้วก็เรื่องราวอะไรต่างๆมากมายวันนี้เราพักก่อนวันหนึ่งหยุดก่อนวันหนึ่งเพราะว่าวันนี้
Today
เพราะว่าวันนี้เราได้ request ให้มา reaction วิดีโอของ Onmyoji ต้องบอกกันว่าผมไม่ได้ reaction อะไรแบบนี้มานานตั้งแต่ปี สองพันสิบหก
โอ้นานจัง
มีคนกรี๊ดแบบพวกแบบ
เอ้ยดาราอะไรแก
มันเป็นใครเอ็งเป็นใคร <laughs> นี่ผมเหรอเนี่ย <laughs> เอ็งทำอะไร
ทำอะไรทำอะไรเนี่ย
เอาล่ะเพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงถ้างั้นมา reaction กับคลิปวิดีโอของ Onmyoji กันเลยต้องบอกกันว่าที่มา reaction นี้เนื่องด้วย Onmyoji ครบรอบ 4 ปีครึ่งเอาล่ะ let's go เสียงหายไปไหนแล้วเนี่ย ทำไมมีแต่ คือยังไง
ถ้าเกิดพระเจ้า
คือยังไงเขาให้เราพากหรือว่าไง
นี่คืองู พระเจ้าก็คงเป็นพระเจ้าใช่ไหม
เอ้ยแล้วประเด็นคือใครเป็นคนพาก ผมจะรู้บอผู้ชายหรือผู้หญิง
โอ้
โอ้โห คือต้องบอกกันว่าครั้งหนึ่งเคยเล่น Onmyoji ที่เป็นแบบมีแบบมีแบบ MOBA ด้วย เฮ้ย โอ้
พวกเรา Sinner เราต้องสู้ ตายไม่ตายก็เป็นข้างละ เว้
ห้ามใจไม่ไหวจริงๆเลยที่จะพากไปเนี่ย
แกพูดมากเกินไปแล้วข้าข้างูเร็วเฮ้ย
พระเจ้าช่วย ทำการ์ตูนเนี่ย ฉันอาณาจักรอาณาจักรนี้อยู่ได้ไม่นานอ่ะเฮ้ยเนี่ยทำการ์ตูนสักเรื่องหนึ่งแล้วก็จ้างผมไปพาก เฮ้ยเอาละนี่เออ
เฮ้ย
อะไรตัวผู้ชายเนี่ยเฮ้ยเราพูดแล้วเนี่ย ซุ่ม
อ๋อ
เฮ้ย เออ เฮ้ยอ๋อ อะไรกัน เพื่อนนะเอาละตามนี้เลยเอาเลย ปิ้ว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 
อ๋อเนี่ย
แอะแอะ
อ่ะเดี๋ยววันหน้าไม่มีลูกตาอย่างนั้นเหรอ
คือเดี๋ยวเขาให้มา reaction ผมพากเล่นแล้ว เอาเป็นว่า ผมชอบผมชอบ อ่ะ
เฮ้ย
คือ แล้วจะให้ผมครับ เฮ้ย มาสู้กันหน่อยละ เออเซเม ขอบคุณนะ ขอบคุณ แขกก็ได้อธิบายผมที recap หน่อยได้ไหม ตามไม่ทันเน่ะ โอ้แต่ที่ตามทันคือกราฟิก อลังการเหลือเกินทำเป็นแอนิเมะเซ่ ทำให้ผมพาก เพลงก็กระหึ่มเหลือเกิน เฮ้ย โอ้ พระเจ้าช่วย โอ้ เออ ซื้อ อ่ะเขารวมตัวกันแล้ว เออ มันถึงเวลาแล้วสักที ถึงเวลาแล้ว เออ มันถึงเวลาที่เราจะพิพากษาละ ให้ได้ให้ฉันได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายแล้วกันนะ <laughs> อ๋อ เฮ้ย โอ้โหพระเจ้า พระเจ้า โอ้ เอ้ย มีซับไทยไหมคันปากมากเลยเนี่ย โอ้ เงี้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ดาบฉัน โอ้มันอลังการเกินไปแล้ว โอ้ย โอ้ อึ้งอยู่ พอไม่รู้จะทำยังไง นี่แหละคือการพิพากษาครั้งสุดท้าย Final Judgment แปลไม่ทันแล้ว แล้วอัพกอดโอ้โห กอง โอพีเกินไปแล้ว อือหือ พระเจ้าช่วย อันนั้นงูเหรอ งูงูมีหัวหัวคน ไม่รู้จะทำยังไงก่อนดี ไม่รู้จะพากดีไหม กำลัง enjoy เดี๋ยวเสียอรรถรส เฮ้ย เมื่อไหร่จะไม่ซับไทย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาสิ เดี๋ยวผมว่าเราต้องจัดการงูตัวนี้ก่อนนะอย่าหวังไปเลย หนีแล้วหนีแล้ว เอาละ ทุกทุกอย่าง เฮ้ย แล้ว ยันซับไทย มาถึงเวลาแล้ว โอ้โห อลังการเกิน โอ้ย โอ้ ซับไทยเอาซับไทยมาอยากพาก <laughs> Onmyoji ครบรอบ สี่ ปีครึ่ง เอ่อต้องบอกก่อนว่าผมตามทันแล้วก็ตามไม่ทัน คือต้องบอกว่าตั้งแต่ สองพันสิบหก แล้วมารอบนี้ นี่เป็นคลิปที่ สอง ของการ reaction ด้วยสายเลือดที่เห็นซับเห็นอะไรแล้วมันอยากพากย์เหลือเกิน แต่พากย์ไม่ทันไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร แต่โดยรวมแล้วสุดยอดแล้วกระบวนท่าทาง ก็ถือว่าคุณผู้ชมครั้งนี้คุณผู้ชมก็ได้เห็นลุงพี reaction ไปแล้ว ไม่รู้ว่านางในอนาคตจะมีใครให้มา reaction อะไรแบบนี้อีกหรือเปล่า แต่ก็อยากได้ซับไทยมากเลย ยันซับไทย ยังไงก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นี่คือคลิปวิดีโอของ Onmyoji นะฮะ ใครที่อยากจะติดตามเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับการครบรอบของ Onmyoji สี่ ปีครึ่ง ก็ไปติดตามใน description ได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยที่ส่งคลิปวิดีโอนี้มาให้ react ครั้งหน้าก็คงจะ reaction คลิปวิดีโอตัวเองเมื่อสมัย สิบ ปี เขินโอเคฮะแล้วเจอครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมไปเกมไม่มีประโยชน์ประโยชน์จากเกมนะครับบ๊ายบายครับ